ถ้าเกิดว่าเราไม่เกร็งเนี่ยเราก็จะเต้นดีขึ้นนะมือมันเป็นอย่างเงี้ยมือมันอยู่ดีก็แบบ สมมติหนักกำลังเต้นๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่ามันเป็นแต่มันเป็นขึ้นมาเองอย่าไปคิดแทนคนอื่นอย่าไปคิดเยอะว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเราอยากทำอะไรทำอยากเต้นยังไงเต้นลองไปเต้นในที่สาธารณะเลยแม่งจบๆฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะหลังจากที่ตัวหนาเองเนี่ยห่างหายไปแบบนานมากๆนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยกับงานแล้วก็เราขี้เกียจแค่นั้นแหละแค่จะบอกแค่นี้นะมันมีอยู่วันหนึ่งมันมีคนเม้นมาเขาเรียนกับครูอีกคนนึงคุณครูเนี่ยคอมเมนต์ว่าแบบชอบเกร็งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยมาขอวิธีว่าจะแก้ไขเวลาที่เราเกร็งได้ยังไงเวลาที่เราเต้นไปเรื่อยๆนะคะหนาก็เลยจะทำเป็น list 5ข้อง่ายๆนะคะมาให้เพื่อนๆทำดูเนาะสำหรับคนที่กำลังพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับเรื่องเต้นแต่ว่าเต้นไปแล้วเกร็งเราจะทำยังไงได้บ้างให้เราเกร็งน้อยลงหรือว่าหายเกร็งได้นะคะก็ไปดูเลยข้อที่1นะคะความเชื่อค่ะช่วงหลังๆมาเนี่ยหนาอยู่กับตัวเองเยอะฟังพอดแคสต์ที่มันเป็นเรื่องของบวกค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บเงินการใช้ชีวิตการรักตัวเองการพัฒนาตัวเองต่างๆเนี่ยหนาก็ได้เรื่องความเชื่อกลับมาเยอะมากว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะสามารถมีความเชื่อในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไปในทางต่างๆที่เราอยากจะให้มันเป็นบางทีเนี่ยเราอ่ะแค่ไม่เชื่อว่าตัวเองอ่ะทำได้เรื่องแบบว่าหายเกร็งอย่างเงี้ยสมมติว่าหนาเป็นคนที่แบบเกร็งใช่ไหมแล้วหนารู้สึกว่านาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนาอยากเปลี่ยนแปลงบุคลิกถ้าเกิดว่าเราไม่เกร็งเนี่ยเราก็จะเต้นดีขึ้นนะเราก็จะเต้นโอเคขึ้นนะพูดง่ายๆมันคือการเปลี่ยนแปลงบุคลิกของเรานั่นแหละเวลาที่เราตื่นเต้นอ่ะมันมีหลายปัจจัยเนาะอาจจะเพราะคนอื่นหรือสถานการณ์ภายนอกหรือแม้แต่ตัวเราเองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าหนาแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเพิ่งเริ่มเต้นอ่ะทุกการเริ่มต้นทุกอย่างอ่ะมันน่ากลัวเสมอใช่ไหมแล้วเราอ่ะยังควบคุมมันไม่ได้สมมติเขาเริ่มเต้นแล้วนะเราจะเริ่มเกร็งอาการเกร็งก็จะมีอย่างเช่นใจเต้นหรือว่ารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองหรือว่าอาจจะโฟกัสท่าอยู่ก็เลยเกร็งหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามือมันเป็นอย่างเงี้ยมือมันหงิกอะแต่ whatever ที่มันเกิดกับปฏิกิริยาร่างกายแล้วร่างกายมันไม่ relax น่ะก็จะใช้วิธีเปลี่ยนความเชื่อก่อนว่าเราอะสามารถข้ามจากจุดที่ตัวเองเป็นอะสมมติในหนาวันเนี้ยเป็นในหนาที่ดีขึ้นมานิดนึงในอีกของเมื่อวานบางคนอ่ะอาจจะเต้นโอเคแต่ทำไมยังรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าเราขาดความมั่นใจขาดความเชื่อมั่นในตัวเองว่ามันดีขึ้นได้มากกว่านี้เราก็จะยังเป็นบุคลิกเดิมเนาะก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองสร้างความเชื่อเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากดูอาจจะฟังดูแปลกแต่ว่าช่วยได้จริงๆนะข้อที่2นะคะการนั่งสมาธิค่ะนาจะใช้วิธีการที่ทุกครั้งที่ตื่นนอนมานาจะนั่งสมาธิประมาณ 7-10 นาทีนะแล้วแต่วันเลยว่าเราจะสะดวกนั่งกี่นาทีเวลานั่งอ่ะให้เราปล่อยทุกอย่างออกพอในหัวจะคิดใช่ไหมเอาออกจะคิดอีกเอาออกลองทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนว่าเราอะเริ่มนิ่งมากขึ้นแล้วจิตเราอะจะปล่อยวางจะไม่ได้คิดอะไรเลยนาจะใช้วิธีเนี้ยหลังตื่นนอนเพราะว่าตัวนาเนี่ยหนึ่งคือไม่ได้ชอบการนั่งสมาธิดูจาก character แล้วก็รู้ว่าไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้อยากจะนั่งนิ่งๆขนาดนั้นนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทำเนี่ยก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเอาไปปรับใช้กับการเต้นได้แล้วก็ใช้กับการหายเกร็งได้ด้วยเพราะว่าพอเรามีสมาธิมากขึ้นพอจิตเรานิ่งมากขึ้นเนี่ยเวลาที่เราทำ activity อะไรก็แล้วแต่เราจะมีสมาธิอยู่กับมันมากขึ้นและมันทำให้เราหายเกร็งได้มากขึ้นของหนาจะใช้วิธีเปรียบเทียบกับการที่นั่งสมาธิอยู่โอเค activity เราก็แบบ move ไปตามร่างกายใช่ไหมแต่ว่าจิตข้างในเราอะนิ่ง ตรงเนี้ยมันก็ช่วยทำให้เราหายเกร็งได้มากขึ้น หรือว่าเกร็งน้อยลงนะ ข้อที่ 3 นะคะ ฝึกหายใจเข้าออกลึกๆเวลาเต้น หลักๆเนี่ยเมื่อก่อนน่ะเคยสอนเต้นใช่ไหมทีนี้เจอนักเรียนเยอะมากที่เพิ่งเริ่มเต้นแล้วเกร็งเพราะว่าอีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยมาจากการที่ลืมหายใจอยู่ดีๆก็แบบ ทุกอย่างหยุดหายใจทุกอย่างเกร็งทุกอย่างแบบแข็งทื่อก็เลยอยากให้ทุกคนลองเต้นไปด้วยแล้วก็ลองหายใจเข้าออกลึกๆไปด้วยกำหนดที่ลมหายใจ สมมติหนักกำลังเต้นๆอย่างเงี้ย ปึ๊บก็แบบหายใจ หายใจไปด้วยกำหนดลมหายใจเพราะว่าบางทีตอนที่เราเริ่มเต้นเรายังจัดระเบียบร่างกายไม่เป็นเนาะ basic ร่างกายก็ยังไม่ได้ไม่คล่องมันทำให้เราเนี่ยกังวลหลายเรื่องออกมาดูดีไหมนี่นั่นจิตเราค่อนข้างสับสนส่งผลไปถึงร่างกายทำให้ร่างกายเราเกร็งด้วยนะก็เลยแนะนำว่าลองฝึกหายใจหายใจเข้าหายใจออกไม่ว่าจะเต้นช้าเต้นเร็วเต้นแรงเต้นยังไงเต้นเหนื่อยไม่เหนื่อยยังไงลองฝึกหายใจเข้าออกลึกๆดูข้อที่ 4 นะคะการสะบัดมือว่าการเดินยืดเส้นยืดสายนะคนเพิ่งเริ่มเต้นก็ได้คนที่เริ่มเต้นไปได้สักพักแล้วยังแก้ไขปัญหานี้ก็ช่วยได้ เวลาที่หนาเจอคนเกร็งเนี่ยหนาจะบอกว่าโอเคให้ไปเดินสะบัดมือแล้วมันจะช่วยทำให้เราหายเกร็งได้ให้ร่างกายเรามันแบบ relax เราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่ามันเป็นแต่มันเป็นขึ้นมาเองสะบัดให้แรงที่สุดเนาะให้สิ่งที่มันเกร็งอยู่ข้างในอ่ะมันปล่อยออกไปนะคะข้อที่ 5 นะคะไม่ต้องสนใจว่าใครจะคิดยังไงกับเรานะคะใช้ได้หมดเลยทั้ง category ใน choreograph หรือว่าฟรีสไตล์เต้นคนเดียวหรือว่าเต้นต่อหน้าคนอื่นเต้นในที่ที่มันแบบว่ามีฝูงชนมีคนเยอะๆอย่าไปคิดแทนคนอื่นอย่าไปคิดเยอะว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเราคนอื่นเขาจะมองเรายังไงไอ้นี่เต้นแบบนี้นี่เต้นอย่างนี้ไม่ต้องสนใจอะไรมากเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวคนก็ลืมว่าเราเต้นยังไงมีแค่เราเท่านั้นที่รู้ว่าเราเต้นเป็นยังไงนะตอนนี้เพราะว่าหนารู้สึกว่าเจอคนไทยเยอะมากที่มี skill มีความสามารถแต่ว่าเหมือนมีความคิดที่มันติดอะไรบางอย่างอยู่ข้างในปลดปล่อยตัวเองออกมาเลยก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอยากเต้นยังไงเต้นอยากทำหน้ายังไงทำอยาก represent ตัวตนออกมาให้คนอื่นเห็นยังไงทำไปเลยเอาง่ายๆลองไปเต้นในที่สาธารณะเลยแม่งจบๆอันเนี้ยช่วยได้จริงๆพอเราไปอยู่ในที่ที่มันคนเยอะๆเราจะเริ่มไม่สนใจใครแล้วจากตอนแรกมานั่งแคร์ว่าแบบใครจะมองยังไงเราจะเต้นสวยไหมลายจะแข็งแรงหรือเปล่าปล่อยตรงนั้นไปเลยใครจะมองไม่มองมันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา แล้วเรา control สิ่งภายนอกไม่ได้ สิ่งที่ control ได้ง่ายสุดคือตัวเรา โฟกัสอยู่ที่ตัวเอง ไม่ต้องสนใจคนอื่นนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็น 5 เทคนิคที่หนาได้เอามาฝากนะ จากประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละที่เคยเจอมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ลองปรับไปเรื่อยๆ จนเราเต้นดีขึ้น เกร็งน้อยลง ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันนะคะ รับรองว่าคุณจะเต้นดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ฝากคลิปไว้เท่านี้นะคะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วย subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะยังไงก็บ๊ายบายค่ะ